สวัสดีครับ และนี่คือรายการ BOW nightTV อยู่กับผมแกลลี่บี นะฮะ และเราจะมา cast เกม DayZ กันอีกครั้งในแบบโหดนะฮะ เพราะว่าตอนนี้พวกเราอาวุธครบมือใช่ไหมครับคุณโนวัต
เออใช่ฮะ
ตอนนี้ครับเรานั่งอยู่บนฮอนะ ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้เป็นอะไรครับ
เอ่อข้างล่างนี้ก็เป็น Air Safe นะ Airfield นะฮะ
Airfield แล้วเหรอ
ครับผม
เขาว่ากันว่าซอมบี้โหดนะฮะ ซึ่ง
เออซอมบี้ที่นี่ก็โหดนะฮะ
โอเค ก็นี่จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของพวกเรานะ ไว้เล่นกันโดยเฉพาะเพื่อ และเราจะมาเล่นแบบอาวุธครบมือกันนะ ลงจอด landing อย่างสวยงาม อย่าบอกนะมึงจะทำฮอตกเอาเว้ย อืม อืม โอ้ อ้าว ไม่ลงเหรอ <laughs>
อ้าวมีคนลงก่อนมีคนลงก่อนระวังกระดูกหักนะฮะ
นี่ยังไม่ลงเหรอเนี่ย
อ้าวลงแล้วลงแล้ว โอเคครับผม
โอเค เราได้ลงอย่าง สวัสดิภาพ
โอเคฮะตอนนี้ก็ คุณโซบิกก็ออกไปแล้วนะฮะ ฮัลโหลครับผม
อ้าวเขาคงไม่รู้จักแล้วครับ คุณโซบิกคือใคร
โอเคครับผมงั้นตอนนี้ของก็ยังไม่เกิดงั้นเราก็มานั่งกราดปืนใส่ซอมบี้เล่นกันนะฮะ
เฮ้ย ป้าย
เออ คุณบาสนะฮะคุณมายืนอยู่ตรงนี้ก่อนสิฮะ นะฮะคุณขึ้น ขึ้นไปตรงปืนนี่ฮะแล้วก็กราดปืนใส่ซอมบี้ได้เลยครับผม
แป๊บนึงนะ อยู่ตรงไหนวะ Pilot Back Cloud Shape อะไรสักอย่าง โอเค ไหนอะซอมบี้
อ๋อไม่ใช่ฮะคุณไปอีกอีกด้านหนึ่งนะฮะ เอ่อแอดดอกันเนอร์ฮะ
อ่า โอเค กดแล้ว นั่นใช่ไหม นั่นนั่นซอมบี้ป่ะน่ะ หรือว่าไอยุทธ <laughs> นั่นไอยุทธ
เอ่อคุณโซบิกนะฮะ
ไหนซอมบี้อ่ะ
ซอมบี้เดี๋ยวเกิดครับผม อ่ามาแล้ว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 อ่ายิง ยิงแน่
โอเค
เออคุณ Scary Bee ช่วยบอกด้วยนะฮะว่าเซิร์ฟนี้เราเล่นแบบเวอร์ชันอะไรฮะ
อ๋อหนึ่งจุดไอ้นี่นะหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่เฮ้ย เฮ้ยผมว่าผมขอลงไปจัดการเล่นเล่นนิดหน่อยดีกว่า ไม่ไหวอยู่ในนี้มันมันไม่สนุกฮะ
ครับผม
มันไม่มันไม่ได้เหรอฮะมันอยู่ไม่ได้ฮะ นี่ ว่าผมผมอยู่ไม่ได้แล้วฮะ <laughs> ไปดีกว่า ไม่ทำไมความรู้สึกมันคุ้นๆวะเนี่ย แม่งวิ่งเร็วกว่าหรือเปล่าวะ
ผมบอกแล้วให้คุณขึ้น
เฮ้ยทำไมปืนมันเป็นสีแดงงั้นล่ะ
ดอกเอะ อะไรฮะ
ทำไมสัญลักษณ์รูปปืนเป็นสีแดงวะ
อ๋อเนี่ยเรียกว่า combat นะฮะ ว่าคุณอยู่ใน เอ่ออะไรวะ คุณอยู่ในการสู้รบอยู่หรือไม่
ฟาก อ๋อ
นี่คุณเลือดไหลอยู่หรือเปล่าฮะ
ไม่ฮะไม่ เฮ้ยไม่กูจะเลือดไหลตอนนี้แหละ <laughs> ไปยังวะแม่งมีเสียงอ้วก
โอ้ยระวังโดนผมฮะ ระวังฮะ
โอ้ยกว่าจะรอด
อ่า ปืนที่คุณ เอ่อ Scary Bee ใช้อยู่นี่เราเรียกว่าปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ซี ซี โอ เอส ดี นะฮะ เป็นปืนเก็บเสียงที่อยู่ในการหาอยู่ในระดับแรนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เราก็แน่นอนนะผม ผมบอกตรงๆเลยว่าพวกเราเสกกันมา ก็ขอสำรวจอะไรนิดหน่อยในนี้เผื่อมีอะไรน่าสนใจ
โอ
โอ้
การ นี่คุณรู้คุณ
ผมก็เพิ่งเคยมาแอบ
คุณ
ดู
Scary Bee รู้รู้ไหมฮะว่าการที่เราจะกว่าจะเจอฮอนี่มันยากนานแค่ไหน
<laughs> ก็ถึงพวกเราจะเสกของกันเองได้แต่เราเสกซอมบี้ไม่เอ้ยเราเสกฮอไม่ได้นะฮะ
เออ Scary Bee เข้ามาที่ Fire Station ดีฮะ
ไหนฮะอยู่ไหนนี่ใช่ไหม
โรงงาน Fire Station นะฮะ
โอเคฮะ
ครับผม ตรงนี้มีกล้องส่องทางไกลอยู่นะฮะ คุณมาเก็บสิฮะ Fire Station นี่จะเป็นสถานที่ที่ drop อาวุธปืนได้ดีนะฮะ
อืม
แต่รู้สึกของที่เกิดเนี่ยไม่ค่อยดีนะฮะ
โอเค ปรับเป็นแบบนี้ดีกว่าแน่ชุดเท่ เอาขึ้นไม่ได้เหรอเนี่ย อะไรขึ้นได้ละ
แป๊บนึง
โอเคเราค่อยๆย่อตัวกันดีกว่า ผมนี่ผมปรับ
อ้าวคุณ
เฮดบ๊อบเป็นต่ำนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปรับเป็นแบบนั้น ไม่ใช่แค่คุณที่จะเวียนหัวผมนี่แหละจะอ้วกแตก
ส่วนเออ คุณ Scary Bee ครับ ส่วนกระเป๋าที่คุณใส่อยู่นี่คือกระเป๋า backpack นะฮะ เป็นกระเป๋าที่ดีที่สุดในเกมนี้แหละครับผม
โอ้โหเซิร์ฟนี้ สำหรับใครที่สนใจเข้าเซิร์ฟนี้นะฮะ
ติดต่อได้ทางดิเอ่อ ติดต่อได้ทาง Facebook นะฮะ
แฟนเพจแฟนเพจ
แฟนเพจของเรานะฮะ เออ ตรงนี้มีมีดอยู่นะฮะ คุณ Scary Bee ซอมบี้มาแล้ว เอ่อวิธีการดู ranking ของเรานี่ให้กดตรง I ดูนะฮะ กดตัว I เพื่อดูนะครับผม
เออ ตายสักที <laughs> นั่นมัน วิ่งแบบนั้น
ถ้าหากว่าเซิร์ฟเรามีคนเข้าเยอะจริงๆนะฮะ เราก็จะอาจจะเปิดงานอีเวนต์แจกปืนแจกของอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ ซึ่งคงไม่มีใครอยากเข้ามาหรอกฮะเซิร์ฟ
ก็คงจะมีคน
โอ้โห ทำไมผมเห็นรู้สึกได้เลยว่าซอมบี้น่าจะเยอะจัดใช่ไหม
มา ใช่ฮะ Airfield ก็อย่างเงี้ยฮะ ซอมยิ่งคนเยอะซอมบี้ยิ่งเยอะนะฮะ
อ๋อ อยู่กันสองคนเนี่ยนะ
ครับผม ซอมบี้ก็ถือว่าโหดนะฮะที่นี่
ก็มันเป็นที่ที่โหดที่สุดในเกมใช่ไหม
ครับผม
เอาแม่งไม่ตายวะ
ไอ้ยะชิชะ
เออ นั่นแหละ
ตรงนี้มี เอ เค เอ็ม
มัน เฮ้ย เอ้ย รอด <laughs> ยิงเกือบหมดแม็กแม่ง คุณเสกให้ผมได้ไหมเนี่ย ของอะ
ได้สิฮะ แต่คุณมาเก็บดิฮะ ตรงนี้มีของ drop เต็มเลย
เฮ้ย let's go นั่นมันท่านยุทธ <laughs> ผมจะแกล้งยุทธนิดดีกว่า
เออโซบิกไม่ได้อยู่ในเกมนะ
อ้าวแล้วนั่นใครอ่ะ
อ๋อโซบิกโซบิกฮะโซบิกโซบิก
เออ ตัวบิ๊กอยู่ในเกม
โซบิกเข้ามาแล้วสินะ
ฆ่าแม่งไหม อยู่ไหนอะของดอบอะ
อ่า สวัสดีครับคุณโซบิกครับ
อ่าสวัสดีครับคุณโซบิกครับ
นี่
นี่
คุณก็อยู่ในรายการโบไนท์ทีวีนะฮะ
คุณก็อยู่ในรายการโบไนทีวีนะฮะ
ผมต้องการให้พี่เป็นมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับผม
ผมต้องการให้พี่เป็นมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับผม
ช่วยขึ้นฮอด่วนด้วยนะคะ
ช่วยขึ้นฮอด่วนด้วยนะคะ
สายการบินของเราจะทำการเริ่ม
สายงานบินของเราจะทำการเริ่ม
ขับเคลื่อน
ขับเคลื่อน
อ่าโปรดขึ้นฮอณบัดนาวครับผม สายการบินของเราจะพาขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วก็ยิงซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างคุณนะครับผม
จะไปแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ
อย่างครับ
แล้วให้ผมขึ้นไหม
แค่ให้คุณขึ้นมาแล้วก็ยิงซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างนะครับผม
เฮ้ย
อ่า ต่อไป
อ่า
ให้คุณคอยยิงซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างนะฮะ
ขึ้นสิฮะ
โอเคครับ
<laughs> คลิปนี้กี่นาทีวะเนี่ย
ทุกคน
ก็ถ้าอันไหนไม่น่าสนใจผมจะตัดไปก็แล้วกันนะ
คน ครับผม ทุกคนที่สนใจเข้าเซิร์ฟเราก็เตรียมพร้อมเพื่อเข้าสู่สนาม สนามรบได้เลยนะฮะ อ้าว เริ่มยิงกันได้เลย
ไหนวะ นี่ ไม่ตายใครไม่ตายก็ลิงไม่โตอ่ะ เออ ก็สำหรับ สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะฮะ จะเราจะพูดถึงได้ไหมเนี่ย พูดได้ไหม ท็อปท็อปโซนคีออนไลน์เนี่ย พูดได้ปะ
เอาเล็งให้แม่นด้วยเล็งให้แม่นเล็งให้แม่นเล็งให้แม่น
ไม่เราเราจะพูดถึงได้เปล่าท็อปโซนคีออนไลน์
อะไรนะฮะ
เราจะพูดถึงที่ที่เราซื้อเกมได้เปล่า
อ๋อได้สิฮะ
โอเคเขาคงไม่ติดลิขสิทธิ์เลยนะ
ไม่ครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะในราคาที่ถูกกว่าปกตินะสามารถไปซื้อได้เลยที่ Top Zone Key ออนไลน์เกมแท้แต่ว่าเป็นราคาที่ถูกย่อมเยาลงมาเพราะว่า เขาขายแต่โค้ดฮะ เป็นโค้ดนำเข้านะ นี่เราพูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่เขาเราไม่ได้มีเขาเป็นผู้สนับสนุนเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมฮอมึงสั่นจังวะเว้ย โอ้ย นี่กูยังเล่นไวกิ้งอยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยน้ำมัน มึงไปไหนเนี่ยเว้ย เว้ย เว้ย
ก็กำลังจะพาไปลงนอนนะฮะ
ฮะ
พาไปลงนอน
เรามีที่นอนกันด้วยเหรอ
ลงนอนเป็นสถานที่ที่ดอกปืนดีอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อ อยู่ไกลจากที่นี่ปะ
คุณอย่ามาดูถูก คุณอย่าดูถูกโรงนอนนะครับผม
อยู่ไกลจากที่นี่ปะล่ะ
ยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ไกลเปล่าไกลเปล่า
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
เฮ้ยทำไมแม่ง สั่นจังวะ นี่เรานี่กำลังจะลงจอดใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่ ไปกันเลย
ระวังซอมบี้ด้วยนะฮะคุณ ตอนนี้เราก็เหมือนกับจัดงานอีเวนต์กันเลยนะฮะ แข่งกันฆ่าซอมบี้นะครับผม
ปกติมึงไม่พูด ไม่พูดดีขนาดนี้นี่เลย โคตรเสแสร้งเลย
เอ่อของยังไม่ spawn ครับผมคุณแกลลี่บี
ทำไมจะไม่สปาวะ มีโค้กให้กินด้วย <laughs> อุ้ย ไปวะ เสียงซอมบี้นี่มันร้องเหมือนคนเลย
เอ่อเซิร์ฟผมไม่ได้ตั้งค่ายมันร้องแบบโคโลแบบนั้นนะ
อยากจะยิงขาไอโซบิกจังเลย
อย่าวิ่งมากอย่าวิ่งฮะ เดี๋ยวจะหิวน้ำ
โอ้ผมมีน้ำสองกระป๋องครับไม่ต้องห่วง
ดื่มน้ำดีกว่า ระวังนะฮะ
มีมีดด้วย
คุณโซบิเกียนได้นะจ๊ะ
ก็มันก็เกือบเกรียนผมไปแล้วนะฮะ แต่ผมก็เกรียนมันก่อนนะฮะ
พามันตายดิไม่ว่า
ไปไหนต่อ
ก็มาลงนอนกันเลย เออคุณโซบิครับ มาลงนอน คุณอยู่ลงนอนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ตรงนอนอยู่ไหน
ลงนอนอยู่เนี่ยเออคุณออกมาดิ
ออกมาแล้วอะ อยู่ไหน อยู่ไหน
เออคุณเห็นคนที่ใส่ชุดยานะ
โอเคโอเค
คือคุณโซบิกครับผม โอ้ยเนี่ย
ชุด sniper สินะ
หรือว่าจะมีซอมบี้อยู่ในโรงนอน ก็เป็นได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ
เออ
คุณโซบิครับตรงนี้มีเอ่อ rocket launcher เอ้ย
คุณโซบิครับตรงนี้มี เอ่อ rocket launcher เอ้ยล็อก
ล็อก ระเบิดเกิดนะฮะ
ระเบิดเกิดนะฮะ
โอ้ย
โอ้ยนี่ถือว่าเป็น
นี่ถือว่าเป็น
สิ่งที่ดี
เฮ้ย
สิ่ง
ต่อ
ระวังเว้ย
ที่ดีต่อ
เป็นของที่
เป็นของที่
บุญตาเรามากเลยนะฮะกว่าจะเจอ
บุญตาเรามากเลยนะฮะ กว่าจะเจอ
ระเบิดเกิดเนี่ย
เดี๋ยวโดโคอาล่าห้าบาท โอ้โห โหดจริงอะไรจริง
โอ้แม่งโคตรบุญตาเลยอะ
เอา เลือดไหลอะคุณโซบิก เฮ้ย
เออคุณเออ สแกลลี่บีตรงนี้มีนี่
อุ้ย นี่แค้นซอมบี้มาโดยตลอดนะเนี่ย
ตรงนี้
ไม่เคยคิดจะสู้กับมันขนาดนี้เลย
เออ ตรงนี้มีก๊อกอยู่นะ
ฮะ
ไอตรงห้องห้องที่สองจากอันสุดท้ายอ่ะ มีก๊อก
ก๊อกอะไรวะ
ปืนกล็อกสิบเจ็ด
ไหนวะ ไปดูดิ เฮ้ยไปดิ
ปืนพกปืนพกปืนพก
เออ ปืนพกใช่ ผมอยากได้ปืนพกมาก เออ มันทำอะไรได้
ก็แรงอ่ะ คุณเอาไปดิ
แรง มีเลเซอร์ด้วยใช่ไหมรู้สึก
มั้ง
มีกระสุนไหมเนี่ย
มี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 
มีกระสุนนัดแม็กเดียวเนี่ยนะ มีอย่างอื่น มีให้ มีดีกว่านี้ไหม มี มีกระสุนให้ไหม
อืมแถวนั้นรู้สึกจะมีกระสุนตกอ่ะ คุณก็หาดูดิ
เยี่ยมยอด ดูดิว่ามันจะแรงขนาดไหน อืม แม่ง มี
เออคุณโซบิกทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำอะไรอยู่อะ
เออโซบิกเอา rocket launcher ป่ะ
โซบิ กเอา rocket launcher ว่าเอาระเบิดอะ
เอาระเบิดอ่ะ เอาป่ะ
เอาปะ
เสียงมึงเน่อมากเลยอะ
เออ
ป่ะ เราจะไปลองหาไก่ให้เรายิงตัวหนึ่งดีกว่า
มันคง มัน
ไหนตัวไหน
มันคงกำลังพิมพ์อยู่
นี่ไง ไอ้ไก่พวกนี้ ไปทิ้งแม่ง
อ้าวเอาเออหันกระเป๋ามาหัน
โอ้โห
หันกระเป๋ามา
กระเป๋ามาเดี๋ยว
โอ้โห
หันกระเป๋า
ใส่กระเป๋าให้
เสียง
มาเดี๋ยวใส่กระเป๋าให้
แต่ไม่มีลูกนะเดี๋ยวหาลูกกันเอาเองอ่ะ
แต่ไม่มีลูกนะเดี๋ยวหาลูกกันเอาเอง
พี่ นี่
เอาใส่กระเอาใส่กระเป๋าแล้วเอาใส่กระเป๋าแล้ว
เอาปืนที่มึงให้มาดีกว่าวะน่าจะดีกว่า มันเบากว่า
ถ้าคุณกำลังอยู่ในอินเอ่อ combat อยู่นี่คุณก็ไม่สามารถออกเกมได้นะฮะ
คือ
ก็คือคุณจะเอาบอร์ดจากเกมไม่ได้
โอเค มาเล่นๆใน DayZ แล้วเมื่อไหร่อีเวนต์ของมึงจะจบเนี่ย
ก็คงจนกว่าจะมีผู้ชนะ ผมเลขสวยป่ะคุณลองคุณลองกด I ดูสิฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ใครยิง
โซบิกโซบิกโซบิกอย่าอย่าอย่าทะเลาะกันฮะอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันโว้ย
เลือดไหลแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเดี๋ยวผม bandage ให้เดี๋ยว bandage ให้โอ๊ยไม่ได้ละ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เออเออ สลบสลบเฮ้ย เฮ้ยเออเฮ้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 อ เฮ้อ
bandage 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 เร็ว bandage เด้
โอเคโอเคแป๊บนึง
คุณไม่ bandage เหรอ
กูยัง bandage ตัวเองอยู่
นี่แหละคือนี่แหละฮะคือความโหดของ Air Steve
ไหนบอกนี่คือ Airfield เติมเลือดให้กูหน่อย
เออ Airfield นั่นแหละผมไม่มีเลือด
ฮะ
ทำไมหน้าจอคุณขาวดำแล้วเหรอ
เออ
งั้นคุณมารอตรงฮอมารอตรงฮอ อยู่อยู่ในอาณาเขตฮอนี่ปลอดภัยที่สุดละ
ว้า ถึงเวลาตายของกูแล้วสินะ
อย่างโว้ยอยู่ในอาณาเขตอาณาเขตฮอก็ไปก่อนนะ
ก็ เริ่มได้ยินเสียงเพลงดังขึ้น โอเค เอาเป็นว่าจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ โอเคไหมโนเวิร์ด
โอเคครับ
สำหรับใครที่อยากดูนะฮะ ไม่รู้จะได้ดูกันไหมเนี่ย Hitman
อืมได้ดูแน่นอนนะสำหรับคนที่ต้องการที่จะดู
เผลอๆอาจจะได้ลงก่อนด้วยแต่ไม่แน่อาจจะไม่ได้ลงเลยด้วยซ้ำไม่อาจจะไม่ได้ถ่ายเลยแหละไอ้คุณโนเวิร์ดเนี่ย ตรงถ่ายยังเนี่ย
ก็อย่ามาดูถูกผมสิ
กูเคยดูพลาดเหรอ
เฮ้ย
กูดูถูกมาตลอดอะ
มึงดูค่าตั้งแต่ที่มึงพูดแล้ว ไอ้
<laughs> โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ